ส่วนคนละครึ่ง plus นะคะ ตอนนี้หลายๆจังหวัดก็เริ่มตื่นตัวกันแล้ว
ประชาชนตื่นตัวมาก แล้วพรุ่งนี้ 15 ตุลาคม ร้านค้า
ถูกต้องนะคะสำหรับพรุ่งนี้ลงทะเบียนร้านค้ากันแล้วนะคะ ซึ่งทางที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้มีการออกมาเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ รวมไปถึง ร้านค้านะคะ ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ให้เตรียมตัวนะคะ เรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีลงทะเบียนของทางร้านค้ากันแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นร้านค้าที่เป็นกลุ่มเดิมเนี่ยที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มใหม่เนี่ยก็คือต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะแล้วก็สมัครร้านค้าถุงเงินผ่านทาง www.ถุงเงินกรุงไทย.com นะคะ ภาษาไทยเลย จากนั้นก็สมัครเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ 15 ตุลาคม 2568 ถึง 19 ธันวาคม 2568 นะคะ ถือว่าที่จุดบริการของภาครัฐนะคะ ซึ่ง นอกจากร้านค้าแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณ 5 วันเนาะ 20 ตุลาคมประชาชนเราก็จะสามารถ
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันดูว่า
ลงทะเบียนได้นะคะ ถึง 26 ตุลาคมนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกคุณสมบัติที่เราพูดกันมาก็คือเขาขยายเวลาเขาขยายอายุเป็น 16 ปีนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ 16 ปีน้องๆ อายุ 16 ปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะสามารถใช้โครงการคนละครึ่ง plus ได้นะคะ ณ วันที่ลงทะเบียนแล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกคืนเงินในโครงการของรัฐนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะลงทะเบียนกันได้สำหรับวันพรุ่งนี้ร้านค้าน่าจะเริ่มเตรียมตัวกันแล้ว วันนี้เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้จะได้ลงทะเบียนกันค่ะ
ค่ะ